สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับพ่อไย่แจ๊คเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้อยู่ นาน้อยพ่อไย่แจ๊ค นะครับ พี่น้องสิมาเกี่ยวข้าว ว่าซั่นครับ ผู้ลางคนบ่สิว่าเกี่ยวก็เกี่ยวตัวบ่ยุ่งบ่เกี่ยวกันดอกผู้สิว่าเด้บ่ได้ บ่ยุ่งบ่เกี่ยวบ่ได้พี่น้องเบิ่งแน่ มาเบิ่งซอยกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง พูดอ่ะ บ่ยุ่งบ่เกี่ยวจังใดพูดน่ะทั้งยุ่งทั้งเกี่ยวล่ะครับพูดอ่ะ ล่ม ละเดียละดาดเต็ม <laughs> โอ้ย ตอนเพิ่นขึ้นใหม่ๆน่ะงามคักถ่วมหัวยืนมือพุ่นอ่ะ ว่าสิได้ซื้อบันไดพุ่นแล้วมาขึ้นเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง บาดนี้เบิ่งตี้พุ่นน่ะ มันล่มอ่ะโอ้หมากก็งามคักอยู่เด้เป็นตาได้หลายอยู่ ผิดแต่มันยุ่งมันเกี่ยวนี่ล่ะทั้งยุ่งทั้งเกี่ยวล่ะครับพี่น้องปีนี้ บาดนี้สงสัยสิแม่นสิได้ซื้อตังมาเกี่ยวข้าวได้บัด คือแม่นสิซื้อบัตรอันสาดบุมานอนเกี่ยวเอามันลงคัก ปูพรมไปเบิดเอาโลดพี่น้องโอ้แต่งามคักเด้หมากงามคักพุ่นน่ะเบิ่งแหน่พี่น้อง เอ๊ะมีแต่หมากตรงๆได้หลายคักปีนี้เข้านาน้อยพ่อไย่แจ๊ค เนาะพี่น้องเดี๋ยวจังมาติดตามตอนครับพี่น้อง อืมนี่เห็นบ่พ่อไย่แจ๊คมื้อนี้อยู่ผู้เดียว บ่มีผู้ถ่ายให้ถ่ายเอาเจ้าของนี่ละ เนาะครับพี่น้องจังใดก็ กดติดตามให้แน่เด้อฮักกันชอบกันกดติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวจังติดตามตอนต่อไป ตอนนี้กำลังสิเริ่มเกี่ยวเนาะครับพี่น้องเอาซ้ำนี้สักก่อนมื้อนี้สวัสดีครับ